กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวกับคนเตือนภัยค่ะเรายังคงต้องเตือนภัยกันต่อเพราะไม่อยากจะให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุที่ต้องอยู่บ้านคนเดียวต้องตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่จะมาหลอกลวงเราในหลากหลายรูปแบบทีเดียวค่ะตอนนี้เนี่ยแพร่ระบาดอย่างหนักเหมือนกันนะสำหรับการแอบอ้างชื่อหน่วยงานราชการและรัฐวิสาหกิจหลอกลวงพี่น้องประชาชนค่ะทางบริษัทไปรษณีย์ไทยนะคะได้ออกมาเตือนประชาชนว่าเวลานี้จะมีมิจฉาชีพหลอกให้เราโอนเงินเพื่อซื้อสินค้าราคาพิเศษผ่านทาง เอส เอ็ม เอส และ ไลน์ ปลอมอย่าตกเป็นเหยื่อโดยเด็ดขาดไปติดตามรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะกรณีที่มีการเผยแพร่เอกสารประเด็นเรื่องไปรษณีย์ไทยติดต่อประชาชนผ่าน ไลน์ Post Family หนึ่งห้า ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพื่อแลกซื้อสินค้าที่มีส่วนลดร้อยละแปดสิบ รวมถึง ไลน์ ที่มีชื่อ Thailand Post สามสิบเจ็ด และ อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทย มีการส่งข้อความหาประชาชนเพื่อแจ้งให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพื่อนำคะแนนสะสมมาแลกซื้อสินค้าในราคาพิเศษนั้น สร้างความเข้าใจผิดให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากทีเดียวนะคะกรณีที่เกิดขึ้นนี้ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมก็ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมพบว่าประเด็นดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จค่ะโดยพบว่า ไลน์ Post Family หนึ่งห้า รวมถึง ไลน์ ที่ใช้ชื่อ Thailand Post สามสิบเจ็ด และ อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทยเป็นแอปพลิเคชันที่มิจฉาชีพได้ทำขึ้นมาเพื่อทำการล่อลวงและประสงค์จะเอาข้อมูลของผู้ถูกหลอกไปใช้ต่อไปทางไปรษณีย์ไทยขอยืนยันเลยนะคะว่าแอปพลิเคชันดังกล่าวเป็นของปลอมและทางไปรษณีย์ไทยจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ ทั้งนี้ทางไปรษณีย์ไทยได้เตือนพี่น้องประชาชนให้ระมัดระวังไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่จะปลอมเป็นพนักงานไปรษณีย์โทรศัพท์ติดต่อแจ้งการสะสมคะแนนสมาชิกที่ใกล้หมดอายุใช้งานส่ง เอส เอ็ม เอส สร้างไลน์ปลอมในชื่อต่างๆอาทิ อี เอ็ม เอส Thailand Post ไปรษณีย์ให้ลิงก์ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันปลอม อี เอ็ม เอส Central พร้อมตัดต่อภาพพนักงานภาพประกาศภาพสื่อประชาสัมพันธ์ภาพข่าวประชาสัมพันธ์เพื่อเชิญชวนให้ซื้อสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าโทรศัพท์มือถือรวมทั้งมีการส่งใบแจ้งหนี้กรมสรรพากรให้ทำการจ่ายค่าภาษีของรางวัลและให้ลิงก์เข้าเว็บไซต์ปลอมเพื่อหลอกขอข้อมูลส่วนตัวค่ะทางไปรษณีย์ไทยขอชี้แจงเลยนะคะว่าที่ผ่านมาไม่มีนโยบายส่งข้อความทุกประเภทหาลูกค้าหรือเชิญชวนให้นำคะแนนสะสมพร้อมเพิ่มเงินมาทำการแลกซื้อสินค้าในราคาพิเศษแต่อย่างใดถ้าเกิดหลงเชื่อก็อาจจะสูญเงินเปล่าทันทีค่ะ นายดนันท์สุภัทรพันธ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดได้เปิดเผยข้อมูลนะคะว่าในปัจจุบันนี้มีมิจฉาชีพอาศัยช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆรวมถึง เอส เอ็ม เอส ในการหาเหยื่อเพื่อแอบอ้างปลอมตัวเป็นไปรษณีย์ไทยโดยทั้งใช้ชื่อบุคลากรตัดต่อภาพพนักงานภาพประกาศทางราชการภาพสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆเครื่องหมายโลโก้เพื่อเชิญชวนผู้ใช้บริการให้ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันและกรอกข้อมูลต่างๆจากนั้นก็จะหลอกให้แลกคะแนนสะสมแต้มโดยจะต้องบวกเงินเพิ่มแล้วจะได้รับของรางวัลยกตัวอย่างเช่น iPhone โทรทัศน์พัดลมตู้เย็นไมโครเวฟเป็นต้นถ้าเกิดเหยื่อหลงเชื่อก็จะกลายเป็นการสูญเงินเปล่าทันทีเลยเพราะเอาเข้าจริงๆทางไปรษณีย์ไทยไม่ได้มีนโยบายให้สมาชิกนำแต้มสะสมมาใช้ร่วมกันกับการโอนเงินเพิ่มแล้วรับของรางวัลค่ะเพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนอย่าไปหลงเชื่อกับข้อมูลดังกล่าวขอความร่วมมือไม่ให้ส่งต่อหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆด้วยตอนนี้ก็อยากจะย้ำเลยนะคะขอให้พี่น้องประชาชนอย่าไปหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆด้วย ปัจจุบันไปรษณีย์ไทยมีช่องทางติดต่อกับสมาชิกภายใต้ Post Family ผ่านทาง ไลน์ at Thailand Post เอส เอ็ม เอส ในชื่อ ที เอช Post และอีเมลในชื่อ info at family dot thailand post privilege dot com เท่านั้นดังนั้นจึงขอแนะนำให้ผู้ใช้บริการสังเกตชื่ออีเมลและเว็บไซต์ที่ถูกต้องบัญชี ไลน์ จะมีเครื่องหมายรับรองติดตั้งแอปพลิเคชันจาก Play Store หรือ App Store ทุกครั้งพร้อมตรวจสอบสิทธิพิเศษและโปรโมชั่นจาก Post Family ได้ที่ post family dot thailand post dot com ค่ะขอให้พี่น้องประชาชนอย่าไปหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวเลยนะคะขอความร่วมมือไม่ส่งไม่แชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆด้วยและขอความกรุณาประชาชนผู้ใช้บริการสังเกตชื่อที่ถูกต้องก่อนทุกครั้งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมและบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดค่ะคุณผู้ชมเองสามารถติดตามข้อมูลสาระดีๆแบบนี้ได้เป็นประจำในช่วงเวลาของคนเตือนภัยและสุดท้ายจะทำให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อของบรรดามิจฉาชีพอย่างแน่นอน รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ